ใครเป็นอยู่บ้างคะ ตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการที่กำลังเครียดเบื่อหน่ายเซ็ง มาฟังคลิปนี้นะคะ ครูอยากจะบอกว่า เปลี่ยนให้ตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการที่สวย รวย สนุก และมีความสุข อยากได้เคล็ดลับไหมคะ อยากได้ความลับไหม ครูพิกุลทำยังไงคะ บอกหน่อยสิคะ บอกได้สิคะ เพราะครูต้องการจะช่วยเหลือเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ ทุกๆคนนะคะ ให้สวยขึ้นสวยขึ้น รวยขึ้นรวยขึ้น และก็มีความสุขมีอิสรภาพ เอาเทคนิคของครูไปใช้นะคะ อยากรู้ไหมคะ ที่ทุกวันนี้ทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้ เพราะโลกภายในค่ะ นะคะ กลับเข้าไปเปลี่ยนที่โลกภายในนะ ในจิตใจของเรานะคะ โลกภายในของเรานะ มันสะท้อนออกมานะคะ ไปปรับอารมณ์ของเรา ปรับความคิดของเรา ครูอยากจะบอกว่าเริ่มต้นที่ความคิดก่อนค่ะ ปรับ mindset นะคะ คิดในทางที่ดีทางที่เป็นบวก เรื่องดีๆ เรื่องบวกๆ แล้วปรับอารมณ์ ให้อารมณ์ของเราสนุกสนานเบิกบานรื่นรมรื่นเริง ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะออกมาในด้าน